ตอนนี้อยู่ที่ตลาดตลาดร่องคำค่ะ ตลาดร่องคำกับม่วนม่วนค่ะ มีผู้มาร้องเพลงให้ฟังนำเด้คุณ
น้ำจิ้มหกนะ น้ำจิ้มหกจ้า น้ำจิ้มหก เก้าเจ็ดห้านะคะ
<laughs> โอ้มาตลาดค่ะ วันนี้อยู่ที่ตลาดร่องคำค่ะ ตลาดร่องคำของกินเยอะแยะเลย มื้อนี้เป็นตลาดนัดนำเนาะก็เลยคนก็เลยหลายจักหน่อย การค้าการขายก็เยอะ โอ้โห ดักแด้พี่น้องแนวกิน อืมกล่องละห้าสิบบาท ดักแด้ดักแด้ดักแด้นะโอ้อันนี้ของสดอาหารสดค่ะ อยู่ที่ตลาดร่องคำค่ะตอนนี้ อันนี้เป็นพวกหวดมวย หวดหวด หวด นี่หวด โอ้ พวกหวดพวกกองเข่าเนาะค่ะ นะ ก็อยากได้ โอ้หวดไล่กันนี่เป็น